สบายดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาแต่พะลานมาก็เลยว่ามาแวะเอาอึ่งก็สิต้มอึ่งกำลังว่าสิดังไฟ ต้มอึ่งก็สิเห็นเลาะไปเลาะมาแถวนี้ก็เห็นใบส้มเสียวนะพี่น้องเนาะ ก็สิไปเลาะเอาใบส้มเสียวมาใส่ต้มอึ่งซะก่อนอยู่ดอนซาดนะพี่น้องเนาะเมื่อคืนอยู่พะลานก็ป๊อดโคตรม่วนเลยพี่น้องเอ้ยโคตรโคตรเลย ก็สิอยู่ดอนซาดนี่แหละนะพี่น้องเนาะนี่ก็สิต้มอึ่งสู่พี่สู่น้องกินบัดนี้ อยู่ทางนี้แหละมาพี่น้องไป ไปหาเอาใบส้มเสียวใส่ต้มอึ่งบัดนี้ อุ้ยพี่น้องฮอดดอนซาดมาขี่มาแต่พะลานพี่น้องเนาะจบงานพะลานก็มาเอาเครื่องมาก่อน มาฮอดนั่นเพราะว่าเห็นอึ่งมา โอ้อึ่งเพิ่นก็โลบ่ได้ถือนี่พี่น้องซื้อมาแสนยี่สิบห้าพันกีบก็คือประมาณสองร้อยกว่าบาท ได้ครึ่งโลพี่น้องโอ้ยนี่พี่น้องนี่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  ได้อึ่ง ก็เลยว่าเพิ่นสิต้มอึ่งสู่กินเด้อบัดนี้ สิอูต้มอึ่งสู่กินเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> อ่ะ ใส่น้ำหลายๆแหนมจังเปื่อย สดน้ำหลายๆเอา เอาเครื่องลงก่อนพี่น้องเอ้ยจักหน่อยสิต้มอึ่งสู่กิน อ้าทุกพอสิฮอดนะพี่น้องเนาะออกแต่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกลางเว้น นะพี่น้องเนาะก็จนฮอดพี่ก็ประมาณสี่โมงปลายนะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิฮอดพี่ เลยฮอดบ้านดอนซาดนะพี่น้องไปเลยพาพี่น้องเลาะเบิ่งซะก่อนแถวนี้ เพิ่นกำลังเตรียมงานไว้คือกันนั่นล่ะเฮาก็สิไปเอาใบส้มเสียว มาต้มใส่อึ่งนำมื้อนี้ โอ้ได้เมนูอึ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนแรกนี่ เพิ่นสิมาฮอด ว่าสิต้มอึ่งก็เลยมาเอาใบส้มเสียวพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยอเล็กเฮา เอาโบ มาเอาไว้ส้มเสียวใส่ต้มอึ่งนะพี่น้องเนาะโอ้ยพอดีต้มเลย อยู่บ้านนี่ก็หายากกันเนาะเห็นต้นเดียวนี่แหละพี่น้องเนี่ยต้นส้มเสียว เคยกินบ่ <laughs> ต้มใส่ใบส้มเสียวอึ่งว่าซั่นนะพี่น้องฮอดฤดูกาลเป็นอาหารป่าพี่น้องคันสิว่าแล้วกันเนาะ อาหารตามฤดูกาลก็คือ มีอึ่งบ่ แล้วก็ แมงแคงบ่หั่นล่ะพี่น้องเนาะ อึ่งแมงแคง เห็ดปวกไปซั่นแหละแล้วก็ผักพวกประเภทผักก็สิเป็นพวกผักอีหุ่มป่าผักอีหุ่มนี่ล่ะ จักจั่นว่าซั่นบางคนก็ห้วยเอามาออมไปเอามาอันป่นไปพี่น้องจักจั่นก็ได้บางคนก็ได้แม่นว่าออมดอกเอามาป่น ตำเหนียวๆคั่วแล้วตำเหนียวๆ เอาหลายๆโลดเด้อหำมันจะคัก ใบส้มเสียวมันแท้ๆเด้ รสชาตินี่อุ้ยสมพอดีสมออกฝาดๆหน่อยนึง บางคนว่ากินอึ่งแล้วมันปวดก็เลยต้องใส่ใบกระโดนนำเด้อพี่น้องใบกระโดนน้อยๆ ใส่บ่หลายใส่ใบกระโดนก็ได้ ใส่จักใบสองใบเพิ่นว่าแก้ปวดเพิ่นว่า พี่น้องเนาะนี่ล่ะ ต้นส้มเสียวเคยเห็นแล้วพี่น้อง <laughs> ทางอื่นก็ได้หลายอยู่ดอกอยู่สปปลาวเฮาก็บ่อึดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยู่ฝั่งไทยก็คือสิพอมีกิน นะพี่น้องเนาะใบส้มเสียวอ่อนเนี่ยเอาไปต้มซิอึ่งมื้อนี้ จะน้อยแหละเนาะพี่น้องไป พุ่นละสิกลับเมื่อพุ่นละได้ได้แล้วบัดนี้จะน้อย ให้จะเล็กเก็บแล้ว ให้อเล็กเก็บใบส้มเสียวแล้วแล้วกันสิไปนึ่งข้าว ไปเลยต้มอึ่งถ่านะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเลยนี่แหละพี่น้องอเล็กพ่อครัวคนใหม่ฮะน้ำเอาที่แหละก็บ่ฮู้คือกันแล้วมีหยังเลยอยู่ไหนมีหยังนะมันมีอยู่ในทางเฮานี่แหละคันมีก็ได้ไปโอ้พี่น้องเนาะไปหนึ่งเข่าได้บัดนี้ต้มอึ่งสู่พี่สู่น้องกินทั้งพุ่นเอ้ยพี่น้องมันจะให้เปิดแล้วบ่ได้ดิ
โอ้ยหันบ่
บ้านเจ๊เขียวบ้านเจ๊เขียวเพิ่นโทรไปหาเมียใหญ่เลยว่าเออมาซอยกันก็เลยว่ามาซอยกันอยู่พระลานพุ่นเด้คืนสองคืนแล้วก็แล้วแล้วก็มามาฮอดก็จะเอามาเห็นอึ่งอยู่เนี่ยหั่นขายโลนึงสองแสนห้า
โลละ โลละกันก่อน
โล สองแสนห้า
โอ้ยโลสามสี่ร้อย
สี่ร้อยเขามื้อก่อนเขาให้โลหกร้อยพุ่นเด้อว่าซั่น
บ่ตีนี่มาแต่พารานบ่หรือมาแต่ไสอย่างนี้
มาแต่พระลานวัดปากซองนี่แหละลงหนุ่มแสงเดือนนี่แหละมาแล้วก็เลยมาอยู่พุ่น
แล้วเขาก็มาแต่พาราช
ซองเฮ็ดจริงไม่เฮ็ดอยู่
โดยโดยอยู่เปิดอยู่พระลานเลยเลยมา
แม่นแม่น
โดยโดย
อยู่บ้านเฮานี่บ่แพงกว่า
บ้านเฮาใส่โลอึ่งโลเท่าใดบัด
จากมื้อเช้านี่ไปซื้อน้ำเขาสองร้อย แม่แน่ลูกเขาขายกับสองร้อยห้าสิบอยู่
โอ้ยเอามาติแหละ <laughs> คันนี้ก็ได้
ลูกอีติ้วมื้อเช้าลงเฟซขายกับสองร้อยอีหลัก สองร้อยห้าสิบ
ก็ซื้อตลาดดงแสนสองห้าพันกีบครึ่งกิโล
ก็แม่แล้วเขาซื้อมาขายต่อ
โดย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 โอ้ยมาบ่ทันเนาะมาทันว่าได้กินอึ่งถึงเดี๋ยวสามโลบ่จักคันว่าโลสองร้อยนะพี่น้องเนาะนี่แหละเออนะครับพี่น้องบัดนี้อ่ะหูดใส่นี่พี่น้องอึ่งครึ่งโลนี่
อืม
ว่าพี่น้องบ่นี่คันบ่สองร้อยบ่ได้กินพี่น้อง <laughs> อึ่งบ้านเฮายังแพงอยู่เนาะฝนบ่ค่อยตกพี่น้องเนาะมันตกทางอื่นเดี๋ยวพี่น้องได้อึ่งเขาเอาตัวไม่ไข่ให้อยู่บ่
มี
คือจะเอาให้เนาะคันบ่มีแม่ไข่เธอเป็นอึ่งเลี้ยงเท่านั้นแล้วนี่พี่น้องกำลังสิต้มใบถ่าเลยจังหนึ่งเข่าเนาะพี่น้องเนาะถ่าพี่ถ่าน้องผู้ละมาผู้บ้านลำหลังว่าซั่นทีมงานเฮาเอาเอาเอาปองมาคนหมู่นะเอาคนมาโอ้ยต้มใส่ใบสมเสียวต้มอึ่งอาหารตามฤดูกาลกินน้ำเย็นๆจักบาทได้เนาะน้ำแข็งเฮาก็บ่มีเนาะ
ก็เลยเดินบ่มีน้ำก่อนตาย
บ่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 มีคนครับคนเบิ่งอันไว้ก่อนคนก่อนอึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินต้มอึ่งสมใจเลยหิวมาหลายมื้อเลยอยากขึ้นอยากหลายมื้อแล้วไปอีกจักหน่อยจะมาพ้อกันพี่น้องมาพี่น้องมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดเลยเด้อบัดนี้มากินอึ่งแจ่วพี่น้องต้มอึ่งน้ำกันมาเด้อบัดนี้น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อต้มอึ่งบัดนี้
แก้ว กินตลาดสด
พี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลบ่ว่าฟังลาวฟังไทยผู้ที่อยู่กทมและผู้ที่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้บัดนี้สิกินต้มอึ่งนะพี่น้องไปทำสุกันทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะมากินต้มอึ่งเด้อพี่น้องเนาะไปคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี